หุยหุยหุย
อุ้ยพี่ดูดิไอ้เฟิร์สซื้อกล้องมาใหม่นะไอ้เฟิร์ส เฮ้ยนี่มันเลนอะไรวะ
เลนเนี้ย
เออนี่แหละเลนนี้แหละ
เลนซ้ายไงมึงบ้าเปล่า
ไม่ใช่เลนน่ะเลนน่ะ
เอ้ยก็ถ้ามึงยืนอย่างเงี้ยเนี่ยคือเลนซ้ายทางเงี้ยมันคือเลนขวาถ้ามึงยืนอย่างเงี้ย
เราไม่เข้าใจมันหรือมันไม่เข้าใจเราวะ
นั่นน่ะดิ
แล้วนั่นมันสายอะไรวะ
สายเนี้ย
เออนั่นแหละสายนั่นแหละ
เพชรเกษมไง ถ้ามึงตรงไปนี่นะแล้วเลี้ยวขวานะมึงก็ไปนครถมมึงเลี้ยวซ้ายมึงไปสายใต้ไหมเลยมึงจะไปไหนอะ
เราจะไปไหนกันวะ
คุยเรื่องเดียวกันเปล่าวะ
ไม่รู้คุยกับมันเรื่องกล้องมันไปไหนเนี่ยแล้วนี่มันเปลี่ยนเลนยังไงเนี่ย
กูไม่อยากจะเชื่อเลยเพื่อนกูโง่ได้ขนาดนี้เปลี่ยนเลนยังไงมึงก็ตกไฟเลี้ยวสิ มึงจะไปฝั่งโน้นมึงก็ตกไฟเลี้ยวขวามึงบ้าเปล่ามึงอยู่ซ้ายมึงจะเลี้ยวไปเลยจับนะ
นี่เราจะไปอยู่เลนนู้นกันเหรอวะ
เราคุยเรื่องกล้องไม่ได้เหรอวะ
นั่นน่ะดิ
ลองถามเรื่องอื่นมันดิ
แล้วมีแฟลชป่ะนะ
ทนโทษอ่ะมันทนโทษอ่ะมึงเข้าใจไหมมันทนโทษอ่ะ
โอ้กูไม่รู้กูถึงด่ามึงนี่ไง
มึงอยู่หมู่8มาตั้งแต่เด็กอ่ะแฟดอ่ะมันอยู่ก่อนถึงไปรษณีย์เนี่ยพอมึงยูเทิร์นแล้วใช่ไหมพอมึงยูเทิร์นแล้วปั๊บมันอยู่ก่อนถึงไปรษณีย์ไปรษณีย์อยู่นี่แฟดอยู่นี่มันอยู่ก่อนถึง
งั้นกูขอดูกล้องกับเลนนี้หน่อย
มึงจะมาขอกูได้ไงมึงก็ไปขอตำรวจดิ
ไม่กูบอกขอดูกล้องเลนนี้หน่อย
เอ๊ะก็กูบอกว่ามึงไปขอตำรวจทั้งสายเนี่ยมึงต้องไปขอที่โรงพักนู่นนู่นป้อมอยู่ทางนู้น
แล้วมันปรับความเร็ว speed ยังไง
คือมึงไม่รู้จริงๆใช่ไหม มึงก็แตะคันเร่งไงมึงแตะคันเร่งปุ๊บ speed มันขึ้นมันก็ปรับความเร็วแล้วไอ้ไฟ
กูว่าเราคุยกับมันไม่รู้เรื่องว่ะ
นั่นน่ะดิ
ปะ
เฮ้ย มึงจะไปไหนนี่คือที่มึงถามกูนี่มึงรู้ทางแล้วใช่ไหมสรุปมึงจะไปแฟดหรือมึงจะไปนครถมหรือยังไงมึงจะไปเลนนี้ใช่ไหม
กูว่ามันโง้กว่าที่กูคิดว่ะ